เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไม่ขึ้นเหรอ
ไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์แล้ว
โอเคนะคะ โอเค คนเข้ามาหรือยัง มายัง มายัง
ยังไม่มีใครเข้ามา เดี๋ยวนะ โชว์หรือเปล่าว่าไลฟ์
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ช่ออยู่บนรถแดงเชียงใหม่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ก้าวหน้าทอล์คของเราวันนี้ มานอกสถานที่กันค่ะ ช่วงนี้เรา on tour ต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ช่อเพิ่งไปใต้กับคุณธนาธรมา ถ้าใครติดตามเพจเรานะคะ ไปยะลานะคะ ดูกิจการนมแพะ ซึ่งเป็นกิจการวิสาหกิจเพื่อชุมชนของเรานะคะ แล้วก็ไปที่จะนะด้วยนะคะ สงขลาไปดูที่ที่เขาจะมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรม เจอปัญหาหลากหลายมากมาย วันนี้ขึ้นมาที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานพอดีกับว่าวันนี้ที่เชียงใหม่มีกิจกรรมการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตย ชื่อว่าการชุมนุมฮาบ่เอาคิงนะคะ ใครบ่ใจเจ้าเหนือก็อาจจะไม่เก็ตมุกนะคะฮาบ่เอาคิงเนี่ยมันเป็นภาษาเป็นกำเมืองนะคะ เป็นภาษาล้านนา แปลว่า กูไม่เอามึง คือเป็นฮากับคิงนี่เป็นเป็นเวอร์ชั่นหยาบคายของ I กับ you นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฮาบ่เอาคิงหมายถึงว่ากูไม่เอามึง และเดี๋ยวเราไปถึงที่ชุมนุมค่อยถามนะคะว่าชาวล้านนาเปิ้ลบ่เอาไผ่นะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ รถแดงกำลังพาเราไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ สำหรับคนที่ ยังไม่ยังไม่ได้ติดตามข่าวสารต่างๆของบ้านเมือง ซึ่งช่อคิดว่าน่าจะมีน้อยนะคะ ทุกคนน่าจะติดตาม ทราบใช่ไหมคะว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ มี การ ปิดประชุมสภาไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยติสุดท้ายที่เข้าสภาก่อนปิดสมัยประชุมก็คือ ยติเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งปรากฏว่า แทนที่จะมีการโหวตกันให้เสร็จนะคะ สภากลับ เลื่อนการตัดสินใจว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญในยติต่างๆ ที่ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเสนอเนี่ยเลื่อนไป โดยการตั้งกรรมาธิการที่มีอายุ สามสิบ วันแทน เหตุผลที่เลื่อนก็ถ้าใครติดตามข่าวเมื่อวานคึกคักมากนะคะ เป็นวันที่ประชาชนเนี่ยไปชุมนุมล้อมกรอบรัฐสภาเอาไว้เลยทั้งทางบกทางเรือนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะกดดันสมาชิกรัฐสภาให้ทำตามที่ประชาชนเรียกร้องได้สำเร็จ การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะเริ่มต้นขึ้นได้ในสมัยประชุมนี้จะไปตัดสินใจกันอีกทีก็คือเดือนพฤศจิกายนเลยที่จะมีการเปิดประชุมสภาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมม็อบนี้นะคะ ซึ่งเป็นม็อบแรกเลย ถ้าไม่นับม็อบเมื่อคืนที่หน้าสภานะคะ เป็นม็อบแรกที่ เกิดขึ้นหลังจากที่สภาล้มเหลวที่จะทำตามเสียงเรียกร้องของประชาชน ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ มาดูกันว่าความโกรธแค้นความไม่พอใจของนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่นี่พุ่งขึ้นถึงระดับไหนในกิจกรรมฮาบ่เอาคิง
โอฮาโร่ที่เป็นปลามาชนิดหนึ่งของโฮาโร่
คนเยอะมากแล้วนะคะ เพราะงานเขาเริ่มตั้งแต่สี่โมงนะคะ
ไหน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 
แล้วก็ถ้าดูด้วยตาตอนนี้ชัดเจนมากว่า
ครับ
นักเรียนนักศึกษาเยอะมากนะคะ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการชุมนุม เป็นนักเรียนนักศึกษาซะเป็นส่วนใหญ่
เออ
เดี๋ยวไปแอบดู มีการชูป้ายกันเยอะมากนะคะ
ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วยขอเสียง
อยากจะไปดูป้ายเขาเหมือนกันว่าเขาเขียนอะไรกันแต่ว่า เราจะเข้าไปได้ไหมคนเยอะ
ใช่ไหม ฮะ ไม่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 นนนมันเห็นเห็นพี่พี่คน ชูชูมาชูมาเดี๋ยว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 อยู่ข้างล่าง
ตามมาเลยค่ะ
อะไรอะป้ายใหญ่อะ
ไปใหญ่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
หยุดคุกคามเด็ก อ่าฟังเด็กบ้าง
ไอ้เลย ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเด็กนะวันเนี้ย
อ่าดูป้ายนิดนึงนะคะ
มีน้องมัธยมขึ้นมาพูดด้วย
ขายตัวไม่ใช่อาชญากรรมยกเลิกกฎหมายค้าประเวณีนะคะก็เหมือนกับทุกการชุมนุมนะคะมีประเด็นต่างๆหลากหลายมากมายนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการ
ใช่น้องคนเนี้ยโด่งดังมากในวอยเนี่ยออกกันทุกช่อง วอยเนี่ยออกออกมาแบบ
legalize sex workers นะคะการให้
รายงานบ่อยมากเลยนะน้องคนนี้
เราได้ฟังแล้วอยากฟังไหมอยากฟังไหม
อยากฟังไหมอยากฟังไหม
ธุรกิจอาชีพค้าบริการทางเพศเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายเพื่อสวัสดิการสวัสดิภาพที่ดีขึ้นของพวกเขานะคะ
อยากฟังไหมอยากฟังไหม เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังดนตรีกันก่อนนะครับผม
มีอะไร
เดี๋ยวรอเดี๋ยวฟังดนตรีกันเดี๋ยวรอน้องเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้เนาะ
ได้เลยค่ะ เราไลฟ์กันอยู่ในเพจคณะก้าวหน้านะคะ ติดตามได้ค่ะ ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
ต่อต่อต่อโอเคโอเคยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
มา
นี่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 ดูดูธงเรานี่ดูธงเรานี่ เขียนเขียนเขียนว่าอะไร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 
ขอบคุณค่ะ
ใครใครด้านนี้เห็นไหมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ถ้าดู ดูกิจกรรมนะคะก็ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ
ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเคยเรียนประวัติศาสตร์ ใครกันแน่ที่
ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็เป็น
ทำการจุดจุดจุดพระเจ้าตากสิ
ชุดดำนะคะคนที่ไม่ได้ใส่ชุดดำก็
น
ชุดนักเรียน ชุดนักเรียน ชุดนักศึกษานะคะ เดี๋ยวเรา เดินดูบรรยากาศไปเรื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ใช่ใช่พี่ชอบเปล่าครับ
อุ้ย
พี่ชอบเปล่าครับพี่ชอบโอ้โห พี่ชอบครับ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชอบพี่ชอบคุณธนาธรมาด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาค่ะ
อ๋อไม่มา
โดนเวทีแซวนะคะ
ลุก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 พูดถึงห้องน้ำนะครับ ใครใครอยากเข้าห้องน้ำนะครับเชิญได้ทาง วันนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังดนตรีกันเลยนะครับผม
มาได้เวลาแล้ว
ขอบคุณนะคะขอถ่ายหน่อยที่มาจากลำปางจำได้ไหมเราเจอกันที่ที่ตอนไปนะ
อ๋อ ค่ะมามามาถ่ายรูป
อันนี้สนับสนุนแก้วของ
ขอบคุณค่ะ
ให้เขาถ่ายให้หน่อยได้ไหม ขอขอช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
เซลฟี่ก็ได้ เริ่มเข้าสู่การถ่ายรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองคุยกับคนที่มาชุมนุมกันดีกว่านะคะว่า
อันนี้แจกสติกเกอร์เป็นหมุด
อ๋อแจกสติกเกอร์
ค่ะ
อ่าโชว์นะคะ ที่นี่เขามีแจกสติกเกอร์กันด้วยนะคะ เราไลฟ์กันอยู่ในเพจของคณะก้าวหน้านะคะ มีขายไหมอ่ะอันนี้อ่ะ
ไม่มีขายพวกหนูทำกันมาเองแล้วก็มาแจก
อ๋อทำมาแจกในที่ชุมนุมเลยนะคะอ่ะคุยด้วยนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เราไลฟ์อยู่ในเพจคณะก้าวหน้าตอนนี้เพื่อมาดูบรรยากาศของการชุมนุมตอนนี้นะคะ
ค่ะ
น้องไม่ต้องบอกชื่อก็ได้นะ ถ้าไม่อยากนะคะ แต่อยากรู้ว่าเป็นน้องมัธยมหรือมหาลัย
อ่ามหาลัยค่ะ
มหาลัยแล้ว แล้วก็วันนี้มากิจกรรมก็คือเรามาเพื่อแจกสติกเกอร์โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องแจกสติกเกอร์หมุดคณะราษฎรใหม่
ก็เขาถอนออกไปเราก็ถอนออกไปก็เหมือนไฮด้าค่ะงอกออกมาเรื่อยๆเราก็อยากให้แบบหมุดอะอยู่กับทุกๆคนไม่ว่าจะแบบ มันไม่ใช่แค่ฝังตรงนั้นแล้วก็หายไปแต่ว่าจริงๆแล้วหมุดอยู่ที่ใจทุกคนค่ะ
สุดยอดเป็นไฮดรานะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกออกมา
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เตรียมมากี่อันคะสำหรับมาแจก สองร้อย อันก็คือทำกันเองรวบรวมเงินกันเองเพื่อมาแจกโดยเฉพาะตามกำลังของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเอาไปติดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
อ่ะได้หมุดมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ
เป็น เอฟ ซี พี่ชอบตั้งแต่ตั้งแต่ดีว่าคาเฟ่แล้วค่ะ
เอฟซี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ชอบขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะไหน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 เราถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยว
เอา
เรามาคุยนิดนิดนึงไหมคะ เราไลฟ์อยู่ในเพจคณะก้าวหน้า อยากรู้ว่ามาชุมนุมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มาด้วยเหตุผลด้วยความรู้สึกแบบไหน
อ๋อมาชุมนุมเพราะว่าอยากมาไล่รัฐบาลค่ะคือเราเป็นเด็กเนาะคือเราเห็นผลงานรัฐบาลหลายอย่างคือแบบมันมันไม่ได้ค่ะแม้กระทั่งนโยบายการศึกษาแล้วก็เรื่องล่าสุดของชวนหลีกภัยอะค่ะที่แบบบอกว่าเอออย่าไปฟังเสียงข้างนอกนะแต่เสียงข้างนอกที่ครูที่กำลังตะโกนกู่ร้องน่ะมันคือเสียงประชาชนนะคะ
อืม
อืม
เมื่อวานนี้ได้ติดตามไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่สภา
ก็ได้ติดตามว่ามีประชาชนไปรุมล้อมสวค่ะแล้วก็เห็นว่ามีมีคณะผู้ปราศรัยไปดักรอหางน้ำด้วยเออ
อ่าแล้วรู้สึกไงที่สุดท้ายแล้วสภาไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเลื่อนเวลาออกไป
รู้สึกผิดหวังค่ะทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้กันทำอย่างนี้ด้วยเราอุตส่าห์รวบรวมในความรู้สึกของเด็กเนาะเราอุตส่าห์รวบรวมรายชื่อขนาดนี้ทำไมเขาถึงต้องปัดตกไปด้วย
สวัสดีครับ โอ้โหโค
เหมือนเขาไม่ทำงานรับใช้ประชาชนนะคะเขารับใช้คนคนหนึ่งอยู่
แต่สวเขาก็ไม่ได้มาจากเราอยู่แล้วเขาเลยไม่ต้องรับใช้เราป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เขาไม่รับใช้เราอยู่แล้วเขารับใช้คนคนหนึ่งเลยค่ะเออ
อืม โอเคขอบคุณมากนะคะ
เป็นนั้น ค่ะขอถ่ายคุณคุณชอบขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
เรามาแย่งซีนเวทีหรือเปล่าคะเราเริ่ม
อ่ะคุณชอบขอถ่ายรูปเลยค่ะขอแลกนิดนึงค่ะ เฮ้ยมันใจ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาเลยค่ะ
เย่เพลงแรกครับคนบดายครับ
ชอบครับ
คุณชอบขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ชอบชอบหนูอยู่อีกนานไหม
อยู่ค่ะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะขอขึ้นไปทักทายบนสักสองสามนาทีได้ไหมบนเวทีไม่ได้
คุณชอบขอกล้องนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอรูปขอรูปหนึ่งมา ขอรูปหนึ่งค่ะ ขอรูปหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เห็นกระเป๋าด้วย
แจกฟรีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย อันนี้ก็แจกฟรีเหรอคะ
แจกฟรีครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอคุยกับน้องก่อนแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ครับแจกฟรีครับ
โอ้ยพี่ได้มาแล้วอันนึง อันนี้เป็นสติกเกอร์หมุดเหมือนกันแต่หลากสี
ใช่ครับลายสีครับ
อ่ะ มากล้องมาใกล้ๆนิดนึงค่ะ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปกับคุณพี่ก่อน กล้องไหนคะ กล้องนี้แหละ อ๋อ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอักษรล้านนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่สอนธรรม เขียนตัวหมุดใช่
นี่มีแบบอักษรล้านนา
แล้วก็มีแบบพาสเทล
พาสเทลนี่คืออะไรแบบสีนวลจะได้ soft ๆเป็นสติกเกอร์หมุดสีนวลนะคะ
วันแววใช่ soft ๆใส
เป็นสีพาสเทล เราก็จะแบบ soft ๆก็จะดูไม่แรง
ๆความหลากหลาย เบาๆครับแล้วแต่ความชอบแต่ละคนครับ
อ่ะ เราคุยกันนิดนึง
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อเจมส์ครับประสิทธิ์พุทธาโรจน์ครับ
ค่ะ คุณเจมส์มาในการชุมนุมนี้เนี่ย ด้วยความรู้สึกแบบไหนยังไง
ก็มีความไม่พอใจกับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ตามหรือสวเมื่อวานนะครับที่ในสภาที่
อืม
พยายามเลื่อนนะครับการแก้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนยื่นเสนอไปและอยากมีการแก้ไขให้มันเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
ความรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ได้ติดตามการอภิปรายสองวันที่ผ่านมาไหมคะเรื่องการญัตติการแก้รัฐธรรมนูญ
ติดตามครับ ได้ติดตามตลอดแล้วรู้สึกว่า รัฐบาลกับสวพยายามจะถ่วงเวลาไม่ให้มันเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่ามีพี่เห็นคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมากบอกว่าก่อนหน้านี้คนอาจจะรู้สึกลังเลนะว่าเราควรจะมีสวไหมแต่สองวันที่ผ่านมาที่มีการอภิปรายเนี่ยมันตัดสินใจได้แล้วว่าเราควรจะมีสวหรือเปล่าคิดอะไรแบบนั้นไหม
ใช่ ก็ควรไม่มีแล้วครับควรจะมาเป็นสภาเดี่ยวที่เป็นสสมาจากประชาชนโดยตรงเป็นคนดำเนินงานทั้งหมดเพราะสวตามนี้ก็รู้สึกว่าไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนแล้วก็การใช้งบประมาณที่เลือกตั้งสวไปก็รู้สึกว่าใช้เยอะมากแต่ก็ได้คนที่แบบ
ควร อืม อืม
เลือกข้างไว้โดยชัดเจนมันว่าสั่งได้ตามใจนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักแต่คุณเจมส์เนี่ยเป็นคนที่เคลื่อนไหวด้านประชาธิปไตยในเชียงใหม่มาหลายครั้งแล้วนะคะการชุมนุมหลายครั้งคุณเจมส์ก็เป็นผู้ที่จัดการชุมนุมริเริ่มการชุมนุมทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนที่เคลื่อนไหวในภาคประชาชนเป็นคนที่ออกมาบนถนนเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ใช่ครับ ร่วมจัดครับ ใช่ครับ ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวานขึ้นแล้วประชาชนไปล้อมสภาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้สว เปลี่ยนใจได้ เรารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของประชาชนจากนี้ไปมันมันจะต้องเป็นแบบไหน
ผมคิดว่ามันอาจจะต้องมากขึ้นกว่าเดิมครับที่ผ่านมาเราก็พยายามรับฟังกันไปเราก็ยังฟังในสภาแล้วก็นอกสภาแต่ตอนนี้เหมือนเป็นว่าพอในเมื่อสภาไม่ไม่ฟังก์ชันแล้วสสไอ้สสรัฐบาลไม่ฟังสวไม่ฟังนั้นผมรู้สึกว่าการลงถนนการใช้การเมืองภาคประชาชนที่เป็นการเรียกร้องนอกสภาอาจจะเป็นคำตอบที่ อาจสำลิดผลได้ไวกว่าการที่รอกลไกรัฐสภา
อาจจะเหลืออาจจะเหลือทางเดียวแล้วเพราะว่าสภาก็ปิดสมัยประชุมไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับคือต้อง ปิดสมัยประชุมไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ่วงเวลาไม่ฟังประชาชนเลยโดยเฉพาะคำพูดของประธานรัฐสภาครับ ที่บอกว่าให้ฟังข้างในไม่ต้องฟังเสียงคนข้างนอก
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจแรงกดดันภายนอก
ใช่ซึ่งความจริงแล้วผมรู้สึกว่า ประชาชนข้างนอกต่างหากที่เป็นคนจะเป็นคนมีอำนาจในการต่อรองก็บอกว่ามีความต้องการอะไร
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปถ้าเกิดว่ากลุ่ม นิสิตนักศึกษาประชาชนมีการยกระดับการชุมนุมประท้วงขึ้นมาที่กรุงเทพเนี่ยทางเชียงใหม่คิดว่าจะยังไงคะ
ก็มันอาจจะมีสองแบบครับไม่ว่าเราอาจจะจัดเวทีคู่ขนานด้วยแล้วก็คนที่พร้อมจะไปร่วมที่กรุงเทพก็อาจจะให้ไปร่วมกันอาจต้องกระจายกันจัดแล้วก็ร่วมกันจัดอยู่ที่ว่าสถานการณ์ณตอนนั้นจะสะดวกแบบไหนมากที่สุด
ค่ะ อ่าแต่ว่าดูแล้วยังไงเราก็จะต้อง
ครับ เราก็ต้องจัดไปพร้อมๆกัน
ยกระดับแล้วก็ขยับไปพร้อมๆกันเบิ่มกว่าเดิมแน่นอน
แน่นอน
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับครับคุณครับ
อันนี้อันนี้ขอนะ
ได้ครับแจกครับ
เยี่ยม ได้มาแล้วเป็นสติกเกอร์หมุด Pride นะคะหมุดส่งเสริมความหลากหลายทางเพศ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ
อ่ามาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถ่ายกับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเลยกล้องไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
ครับ
อะไรนะ นักเรียนอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
เขียน
ตรงนี้เป็นศิลปะที่เขาวางเขียนไว้อะ
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กล้องเราไปไหนแล้ว อันนี้เขาเป็นกิจกรรมที่ให้เขียนใช่ไหมคะ
เป็นเป็นรูปตอนประท้วงปีห้าสามครับพี่ช่อ
อ๋อ
เป็นกลุ่มภาพถ่ายก็เลยลองอยากลอง format ใหม่ๆอยากลองให้มันลงสู่ถนนดูบ้าง แทนที่จะอยู่ในแกลเลอรี่อย่างเดียวเนาะ
เอามาลง เอามาลงถนน
ใช่
งานศิลปะลงถนนเดี๋ยวนี้ประชาชนลงถนนอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้น อ่า
โอ้โห สุดยอด เราเขียนอะไรดีอ่ะเขียน Happy Birthday จิตรภูมิศักดิ์ไหม
น้ำท่วม กาดหลวง ชื่อเพลงกาดหลวงหายไปครับ วันนี้ฝนตก คางคก ร้องดัง ท้องฟ้า
นี่
มืดจัง
เอางานศิลปะมาลงถนนนะคะ เยี่ยมมากเลยงานนี้มีกิจกรรมหลากหลายนะคะแต่ว่าความรู้สึกร่วมกันที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าคนส่วนใหญ่โกรธแค้นไม่พอใจจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่สภานะคะเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราหานักเรียนคุยกันดูอันนี้คืนปากกาขอบคุณมากค่ะ อ่าเดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะอ่าได้เลยค่ะมา
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
มาเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มา
ใครช่วยบอกเรื่องราวให้ที กาดหลวงหายไป น้ำมายังไง
มาเลยค่ะ
กระสอบทรายไม่ช่วยอะไรรัฐบาลไปอยู่ที่ไหน
ขอบคุณค่ะไปเราเดิน
กาดหลวงหาย
เราจะได้เดินไปถึงอีกฝั่งหนึ่งไหม คนคนยังมาเรื่อยๆนะคะ
ฝนตก เรื่อย
คุณช่อครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับ
ๆเนื้อตัวเดือชุ่มฉ่ำ เทศบาลควรจะทำ
ขอบคุณนะคะป่ะ
มาตรการ รับมือ
มาเลยค่ะ
ตั้งใจ ออกไปกาดหลวง เจ็บในตัว กาด
มาค่ะ
หลวงหายไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันที่พัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค
แป๊บนึงค่ะ
หายไปไหน น้ำพริกลง น้ำพริกออก น้ำพริก
ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกหา
มาเลยค่ะ มาค่ะ
อยากจะกิน อาหาร
มา
โอ้มาพอดีเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
จากหลวงหายไป
ผมลืมเปิด
น้ำมายังไง กระสอบทรายก็ไม่ช่วยอะไร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่ที่ไหน สนใจผมหน่อย กาดหลวงหายไป
ขอบคุณค่ะ คือเรานัดนักเรียนเลวเอาไว้ที่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ถ่ายรูปกับคนอื่นไปด้วยไปด้วยนะคะ เราจะเดินไปถึงน้องนักเรียนเลวเมื่อไหร่ ขอบคุณค่ะ โอเคจะพยายามนะคะ
ควรปล่อยให้
ไหนดูซิ
จัดการก็น่าจะ
นักเรียนเยอะมากจริง
ส่วนกลางนะครับ
ค่ะ นักเรียนเลวนี่เขาไม่ได้มีเฉพาะที่กรุงเทพนะคะ สาขาเชียงใหม่ก็มีเหมือนกัน มีเครือข่ายกระจายอยู่ ทั่วประเทศนะคะ วันนี้ช่อนัดน้องนักเรียนเลวที่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเดินไปหาเขากันว่าแต่อยู่ไหนนะคะ คนเยอะมากหากันเยอะยากนะคะ
เล่นจบไปสองเพลงเพิ่งมาเปิด ทุกคนครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มีไหนเราพูดสิ
กำลังจะมาดูเสื้อนะคะ มาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ามาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเซลฟี่รูปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสื้อหมุดนะคะ นี่ The real power belongs to the people นะคะ อำนาจที่แท้จริงเป็นของราษฎร ไหนดูซิมีเสื้อแบบอื่นหรือไม่
ช่วยถือให้หน่อยได้ไหมคะพอดีหนูเอามาขาย
อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อทีมงานนะคะฮาบอเอาคิง ใครที่ไม่เข้าใจคำเมืองนะคะฮาบอเอาคิงแปลว่า กูไม่เอามึงนะคะฮานี่แปลว่ากู อ๋อให้เลย ขอบคุณค่ะ อ่ะ มีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะคะเป็นที่ระลึกสำหรับงานนี้ฮาบอเอาคิง ข้างหน้าเป็นชูสามนิ้ว นี่ ข้างหลัง แฮชแท็กฮาบอเอาคิง democracy needed ประชาธิปไตยกำลังเป็นที่ต้องการนะคะ มาเลยค่ะ อ่ะ มานักเรียนเร็ว
ขอถ่ายรูปเลยนะ
ได้เลยค่ะ มา ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ